น้อยหน่าน้ำกะทิหวานจนแทบจะหลุดปากว่า ต้องยอม ทุกคำที่กัดเข้าไปรสหวานฉ่ำจากน้อยหน่าผสมกับความหอมมันของน้ำกะทิลงตัวจนยากจะต้านทานความหวานจากผลไม้ทำให้รู้สึกสดชื่น แต่ก็แฝงไปด้วยความมันที่ช่วยให้รสชาติเข้มข้นไม่เบาเมื่อทานแล้วเหมือนโลกหยุดหมุนสักพักมันหวานจนต้องยอมให้ลิ้มลองซ้ำๆไม่มีเบื่อ ประโยชน์ของน้อยหน่าก็มีเยอะไม่ใช่น้อย เสริมภูมิคุ้มกัน อุดมด้วยวิตามินซี ช่วยย่อยอาหาร ไฟเบอร์สูงกระตุ้นการขับถ่าย บำรุงหัวใจ โพแทสเซียมช่วยควบคุมความดัน ลดความเครียด วิตามินบีช่วยผ่อนคลาย ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัยและป้องกันโรค บำรุงกระดูก แคลเซียมช่วยเสริมความแข็งแรง น้อยหน่าไม่เพียงแต่หวานอร่อยยังเต็มไปด้วยประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ ครบจบที่ Healthy Thai Foods